มีเมียเด็กต้องหมั่นตรวจเช็คร่างกายไม่ต้อง นึกอายเป็นลูกผู้ชาย ต้องกล้า อย่าไปตะแบ
ใช้เวลาเที่ยงคืนถึงตี
งไม่เมื่อเรี่ยวแรงโรยรา
3เรียบเรียงเนื้อร้องและใช้เวลาอีกกว่า2สัปดาห์เกลาคำตรวจสัมผัสใส่ลูกเล่นเป็นถ้อยคำหยอกล้อ
ร่างกายไม่ไหว ก็ต้องอาศัยโดบยา
แบบเข้าอกเข้าใจผู้สูงวัยที่หลงรักเด็ก ผ่านมา8ปีแล้วแต่เพลงมีเมียเด็กยังคงถูกใจคนฟังรวมถึงเป็นเพลงยอดนิยมที่วิทยุชุมชน FM 103.75 ที่ครูเพลงเจ้าของบทประพันธ์ชาติศักดิ์พัฒนเผ่าพันธุ์หรือไพฑูรย์ขันทองต้องหยิบมาเปิดอยู่เสมอ
ไป มีเมียเด็ก
เพลงดังขวัญใจผู้สูงวัยยังเคยส่งให้นักร้องนำพรศักดิ์ส่องแสงมีคิวโชว์ลูกคอเพิ่มถึง 4-5 งานต่อคืนเป็นเวลากว่า5ปีเต็ม
ได้เมียยังสาวโบราณกล่าวอย่าไว้ใจ
อาจฟังสนุกสร้างบรรยากาศคึกคักถึงใจแต่ครูไพฑูรย์บอกว่าไม่ใช่เรื่องง่ายกับการเขียนเพลงเอาใจผู้สูงวัยต้องเริ่มจากการสังเกตเหตุการณ์รอบตัวและใช้วิธีครูพักลักจำนำเทคนิคแต่งเพลงของครูไพบูลย์บุตรขันมาดัดแปลง
ให้ตั้งโจทย์ขึ้นมาเลย อย่างมีเมียเด็กหรือรักแม่ม่ายอย่างเงี้ยเขียนชื่อเพลงไว้แล้วทำยังไงเราถึงมีเมียเด็ก เหตุการณ์ของคนมีเมียเด็กเนี่ยมีความรู้สึกเป็นยังไงในใจ เราก็ระบายออกไปแต่ให้มันสัมผัสกัน
มันก็ฟังแล้วมันก็ทำบางคนเขาก็ฟังแบบรู้สึกมันก็รู้สึกดีนะบางคนก็จะอาจจะไม่ได้คิดไปในแนวที่ว่าในอย่างนั้นแต่ว่า ทำให้กระชุ่มกระชวย
เรียกพี่ ได้ไหม แล้วพี่จะให้กินขนม15,000
ฟังแล้วก็อดยิ้มไม่ได้ค่ะกับบทเพลงที่ขอร้องให้เด็กสาวมองข้ามเรื่องอายุช่วยเรียกพี่ที่ในวัยย่างเข้า60ปีเพลงนี้ก็เริ่มมีความหมายกับเสรีรุ่งสว่างไม่น้อย ทั้งเนื้อหาท่อนหนึ่งในบทเพลงที่บอกว่าต่อต่อยจนผมขาวงอกหรือเด็กสาวเรียกลุงเรียกอาก็ล้วนมาจากประสบการณ์จริงที่เสรีถ่ายทอดให้ครูเพลงคู่บุญชลธีทานทองแต่งให้ โดยมีเอกลักษณ์ของท่วงทำนองดนตรีไทยเดิมทางถนัดของครูเพลงท่านนี้
แรงดีไม่มีย่อหย่อนแน่นอนควันตากินกล้วยน้ำว้าและครึ่งหวี ทุกวัน
หากจะพูดถึงชื่อของเสรีรุ่งสว่างนะคะเชื่อว่าคุณผู้ชมจะนึกถึงเพลงในดวงใจขึ้นมาเลยไม่ว่าจะเป็นจดหมายจากแม่ค่ะเทพธิดาผ้าสิ้นและที่ลืมไม่ได้คือเรียกพี่ได้ไหมใช่ไหมคะคุณอาเสรี คุณน้าเสรี พี่เสรีคะ อ๋อหนูลืมไปต้องเรียกพี่ใช่ไหมคะพี่สวัสดีค่ะอันนี้อายุเท่าไหร่ละคะตอนนี้
ตอนนี้ก็ ย่างเข้า28แล้ว
อ๋อย่างเข้า28แล้วยังเป็นพี่อยู่นะคะค่ะจะว่าไปแล้วค่ะเพลงนี้สำหรับเรียกพี่ได้ไหมนะคะไปทุกคอนเสิร์ตคุณพี่เสรีก็บอกว่าจะมีเสียงเรียกร้องตลอดนะคะแล้วก็จะได้เห็นภาพความสนุกสนานของคุณลุงคุณป้าคุณปู่คุณย่าที่จะออกมาเต้นกันร้องกันอย่างมีความสุขหน้าเวทีด้วยนะคะถือเป็นอีกหนึ่งเพลงที่ได้ใจผู้สูงวัยค่ะ
เกิดนานไป นิด หัวใจยังหนุ่มกระช่วยกระชุ่ม ชะกัน
คือจริงๆแล้วเพลงมันโดนตรงไหนรู้ไหมฮะ โดนพวกคนที่สูงวัย ใช่ไหมฮะเพราะบางคนเนี่ยอายุมากแล้วไม่ยอมรับเรียกลุงเคืองนะ เรียกลุงเรียกตาเรียกป้าเรียกยายนี่เคืองนะถ้าเรียกพี่เนี่ยยิ้มตาเลยก็คือเพลงมันไปโดน ในกลุ่มของคนที่ซื้อจริงๆเนี่ยนะฮะก็คือกลุ่มอย่างคนสูงวัยเนี่ย
ก็มีเรียกพี่ในหมายที่มีเพลงนี้แหละ ที่ว่าคือว่าใช่อายุเขามากเขาให้ไปจีบสาวคนก็เรียกพี่ได้ไหมอะไรแบบนี้จะให้ตั้ง15,000
แล้วในชีวิตจริงถ้ามีใครมาเรียกพี่นี่มันสดชื่นจริงๆไหมคะ
ถ้าตอนนี้เรียกพี่เราขอร้องอย่าไปเรียก
ทำไมอ่ะ
ถ้าอายุแบบว่าอะไรกันเราไม่ว่ากัน
เสียหลักมาอกหักตอนแก่ โดนเด็กรังแก
บทเพลงก็ดูจะเป็นอีกความสุขที่ผู้สูงวัยสัมผัสได้ไม่ยาก โดยเฉพาะในประเทศไทย มีการสำรวจโดยสถาบันวิจัยประชากรและสังคม มหาวิทยาลัยมหิดล ช่วงต้นปี 2556 พบค่ะว่ามีประชากรสูงอายุมากที่สุดในอาเซียน คือ12%จากประชากรทั้งหมด เป็นผู้สูงวัย 60 ปีขึ้นไปกว่า 8 ล้านคน และอายุ 80 ปีถึง 8 แสนคน เราจึงได้เห็นกิจกรรมทางดนตรีที่มีเป้าหมายเป็นกลุ่มแฟนเพลงรุ่นใหญ่ในช่วงหลายปีหลังมานี้ บทเพลงจึงไม่ใช่แค่ท่วงทำนองที่บรรเลง แต่ยังมีส่วนสร้างความกระชุ่มกระชวย มอบความสุขทางใจ ชะลอวัยให้สดชื่นได้เสมออีกด้วย อภิยา ฉายจันทิพย์ ThaiPBS รายงาน
ทำไมยังสู้
ยังอยู่ที่